สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ โอ้ พามาดู รถที่ สั่งทำมาพิเศษนะครับนี่โอ้ นี่กันชนครับ สั่งทำมาพิเศษนะครับให้เหมือนจริงที่สุดนะครับนี่ เอาแบบให้คลาสสิกนะครับ โอ้ นี่ครับ เนี่ย โอ้ จับแรงไม่ได้ นี่ก็เป็นพวกไม้แดงนะครับไม้แดงไม้จันหอมนะครับนี่ ก็ เอามาทำนะครับ ไม้ก็ไปรื้อจากบ้าน เศรษฐีนะครับ เศรษฐีร้อยล้านนี่ ไปรื้อเอาไม้จากบ้านเขามาทำนะครับ พวกลายนี้ก็ฉลุครับ โอ้ ทำด้วยมือนะครับนี่ ทำด้วยมือครับพวกลายพวกนี้ ก็ลายครับ โอ้ลายเทพพนมนะครับ อันนี้ก็ สลักด้วยมือเหมือนกันนะครับ ทำด้วยสิวครับผมยูสุ นี่เป็นงานปั๊มนะครับนี่ โอ้ พาพี่น้องครับมาดูครับ กับรถ ที่แบบราคาแพงๆนะครับว่าเขา ทำกันยังไงนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ชนวัวชนควายนะครับนี่อันนี้ก็คือ เอาค้อนตีให้บุบนะครับแล้วก็ทำสีสนิมครับ นี่ โอ้ นี่ครับล้อครับ ยางเก้านะครับยางเก้า พวกไม้พวกนี้เขาก็จะโป๊สีนะครับโป๊สีแล้วก็ทำสีเหมือนกับ เหล็ก นะครับเหมือนกับโลหะเลยนะครับผม ทีนี้ก็งาน ทำมือนะครับ อันนี้ก็สลักมือนะครับดูจากเนื้องานแล้วเนี่ย เป็นโล่นะครับเป็นโล่ถ้าเป็นงานศิลปะปัจจุบันก็ หลายตังอยู่นะครับ เอาไปตกแต่งบ้านนะครับแต่ว่าอันนี้คือเราสั่งทำพิเศษครับเรารวยนะครับ เป็นเทรลเลอร์เพลาเดียวครับนี่ แล้วก็เราจะใส่น็อตน้อยๆนะครับเพื่อกันขโมยนะครับ โอ้ นี่ครับ อันนี้ไม่ได้ทำมานะครับ อันนี้ก็คือรอยแบ็คโฮนี่เกาะนะครับ <coughs> เกาะดึงหลังดึงหน้านะครับ เวลาไม่ติดก็นี่แหละ มันก็เลยเป็นรอยนะครับ เหล็กตัวนี้ก็ ใช้เวลารอนี่สั่งมานี่ สิบสี่ปีครับ สิบสี่ปีครับ เพราะว่า หลอมได้เฉพาะ ใต้แสงจันทร์นะครับ ใต้แสงจันทร์สิบห้าค่ำเดือนสามนะครับ นี่ คือหลอมได้นี่ ปีละเส้น ปีละเส้นครับ สิบห้าค่ำเดือนสาม ก็ทั้งหมดสิบสี่เส้นก็ สิบสี่ปีครับนี่ สองข้างนี่ โอ้ ตรงนี้ก็ไล่เบานะครับ เราต้องการให้รถ เบาที่สุดนะครับ ในการ มันก็จะบรรทุกได้เยอะนะครับ พวกไม้เนี่ยก็เป็นไม้สักทองครับ ที่เอามาจาก เชียงใหม่ครับผมเนี่ย เอามาจากแบบยอดเขา นะดอยสุเทพนะครับ นี่ นี่พวกขากระจกนี่ที่เอามาทำนะครับ เหล็กที่เอามาทำขากระจกนี่ ก็เอามาจาก หินนะครับ ที่จริงนี่ เอามาจากหินบนเทือกเขา เหลียงซานนะครับ แล้วก็ เอาไปให้โรงเหล็กนี่สกัดเหล็กออกมาจากหินนะครับ ก็จะได้เป็นขากระจกตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็ทำเป็นสีสนิมนะครับนี่ สีสนิม นะครับ นกอินทรีก็มีครับโอ้ นกอินทรีครับ ไม่ใช่ฮีโน่เจ้าอินทรีนะครับ อันนี้ก็เป็น อีซู ที เอ็กซ์ นะครับนี่ จอมคลาสสิกครับ ถ้าบรรทุกอ้อยบรรทุก บรรทุกพืชผลทางการเกษตรบรรทุกข้าวเนี่ย ก็สมัยก่อนก็อาจจะเห็นนะครับ อันนี้คือรถที่สั่งทำนะครับ เพิ่งประกอบมาได้แค่ปีเดียวครับนี่ โอ้ เนี่ยครับ ตรงนี้เราเอาออกนะครับนี่เราออกนะครับ เพราะว่าเราเน้นเฉพาะ เลี้ยวทางซ้ายครับนี่ เราก็เลยเน้นไฟทางด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาเราก็ ใส่น้อยๆครับ ประหยัดไฟนะครับ วนมาดูข้างนี้ครับ โอ้ เนี่ยพวกนี้ก็เป็นไม้จันหอมไม้แดงทั้งหมดนะครับนี่ เอามาจากทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับนี่ โอ้อันนี้ก็เป็นหมุดครับ หมุดนี่ก็เอามาจาก เขาเลี้ยงซานแหละครับผมเอาหินมาสกัดทำเอานะครับพวกนี้ นี่ครับกระจกก็ เป็นอย่างนี้ครับนี่เป็นบานเลื่อนครับนี่เขาเรียกว่ากระจกบานเลื่อนครับ นี่ เห็นไหมครับนี่เขาเรียกว่าบานเลื่อนครับโอ้ ต้องเลื่อนดีๆถ้าเลื่อนไม่ดีเดี๋ยว บาดมือ นะครับนี่ครับ โอ้รถคันนี้ก็จะฝึกวินัยนะครับอย่างหนึ่งนะครับก็คือห้ามถอดรองเท้า ขับนะครับไม่งั้นหายครับ โอ้ นี่ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับนี่เป็นเซ็นเซอร์ครับนี่ เซ็นเซอร์สุดยอดมากครับจะจะจะจับ จังหวะเท้าของเรานะครับเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยถ้าเราเหยียบเบาเนี่ยมันก็จะ อ่ะมันก็จะ ยังไงล่ะมันก็จะพุ่งเบานะครับพูดง่ายๆนะครับเพราะว่า จะเป็นคลัตช์นะครับ ถ้าเราเหยียบแรงนี่เซ็นเซอร์มันก็ทำงานเร็วครับมันก็ จะพุ่งแรงนะครับเวลาเราต้องการแบบบืนโนนบุยบืนโนน ขึ้นเนินนะครับขึ้นเนินขึ้นอ่า ขึ้น ทางชันๆนะครับหรือว่าขึ้นจากบ่อเนี่ยเขาก็จะ เหยียบเร็วๆนะครับเพื่อที่จะให้เซ็นเซอร์นี่มันจับ จังหวะขานะครับเร็วๆนะครับ มาดูระบบเบรกกันบ้างครับผมนี่ ที่เห็นเนี่ยเป็นท่อแบบ เป็นท่อแป๊บนะครับเป็นท่อแป๊บแบบมาจากโรงงานที่เราสั่งเลยนะครับ นี่ ก็ระบบเบรกก็จะเป็นเบรก เบรกสายนะครับ โอ้ภายในแป๊บนะก็จะมีสายนะครับ เป็น สายสลิง นะครับลวดสลิงแล้วก็เอามาจาก เทือกเขาเลียงซานเหมือนกันนะครับ เป็น ลวดแบบที่ว่าเขาเอาไว้รัดกับระฆังนะครับ เอาไว้รัดกับระฆังบนไอ ในวัดนะครับในวัดของประเทศจีนครับ ก็ ถังน้ำมันเนี่ยก็ เป็นถังน้ำมันเดิมนะครับ อ่ะ ชมต่อคลิปหน้าครับ